อากาศโทณรงค์ฤทธิ์สงวนแสงครับ ครับ ต่อไป สำหรับท่านนี้ก็เป็นที่ผมรักเคารพมาตลอดเหมือนกันท่านเสแป้นพลตรีนพรัตน์แป้นแก้วครับ ส่วนทาง
ในเรื่องราวของ เอ อี ซี นั้นก็คือประชาคมสู่อาเซียน อีกไม่กี่วันกี่เดือนและก็กี่ปีที่จะมาถึงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยสำหรับประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะได้เจอเจอกับสมาชิกกลุ่มในเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนน้องๆ นักเรียนนักศึกษาตั้งแต่ประถมไปยันมัธยมปลายหรือว่าเป็นม.นู่นเลยมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้เลยนะครับ เรื่องราวของ เอ อี ซี นั้นนะฮะก็จะมีเรื่องราวของการศึกษาพูดคุยเกี่ยวกับภาษาของต่างชาติเขาทั้งแปดประเทศก็ว่าได้นะฮะนำแต่เพื่อนบ้านเลยนะครับลาวเขมร นะฮะหรือว่าจะไปเป็นพม่าเมียนมาสิงคโปร์ หรือจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียอะไรประมาณนี้เลยทั้งหมดที่อยู่รอบข้างโซนของเอเชียนั่นแหละครับนี่คืออีกหนึ่งบรรยากาศนะครับในเรื่องราวตรงนี้นะฮะสำหรับคุณวันชัยสิงหาวาระนั้นนะครับก็ได้รับการโหวตนะฮะให้เป็นประธาน กรรมการในเรื่องของประชาคมชมรมสื่อสู่อาเซียนเป็นประธานเชียวนะฮะประธานนั้นก็คือประธานชมรมสื่อสู่อาเซียนสำหรับใครที่บอกว่าภาษาไม่ค่อยเก่งนะฮะได้สองภาษานั่นเองก็คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวนะครับก็ต้องเรียนรู้ให้เพิ่มเติมเลยนะครับในงานครั้งนี้นะฮะก็จัดขึ้นณเรือนไทยสว่างบ้านเรือนไทยสว่างลพบุรีของเรานี่นะครับก็มีท่านประธานในพิธีนะฮะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีของเรานั่นคือ สุชินชัยชุมศักดิ์มาเป็นประธานนะฮะแล้วก็มีคุณหมอสิริชัยลิ้มสกุลนะฮะท่านก็มาให้เกียรติด้วยท่านก็อยู่ที่สสจลพบุรีของเรารู้จักกันดีคุ้นหน้าคุ้นตามากเลยเพราะว่าคุณหมอท่านนี้นะฮะก็ออกทีวีบ่อยๆนะครับและอีกหนึ่งท่านนะฮะท่านก็คือเสแป้นนะครับ ท่านก็เพิ่งจะ เกษียณราชการอายุราชการนะฮะท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานนี้ด้วยนะฮะก็คงจะรู้จักเสแป้นกันดีนะฮะท่านก็เป็นนายพลอยู่ที่กรมนส่วนกลางของกรุงเทพมหานครเรานะท่านก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดลพบุรีเลยทีเดียวนะฮะอีกหนึ่งท่านนะฮะที่สำคัญที่สุดก็คือประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนะฮะท่านก็มาให้เกียรตินะครับกับงานนี้ด้วยบอกว่าสำคัญยิ่งและก็ได้พูดถึงเรื่องราวว่าถ้าเกิดนักสื่อมวลชนนะฮะทุกๆแขนงเลยนะครับอยากจะทราบข่าวภายในจังหวัดลพบุรีอย่างไรอะไรก็สมัครในเรื่องของไลน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีได้เลยนะฮะท่านก็บอกอย่างนั้นนะครับ นี่ก็เป็นญาติญาติหาพี่น้องพี่น้องหาเหล่าบรรดาสื่อมวลชนจังหวัดลพบุรีนะครับทุกแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นนักจัดรายการนะฮะโฆษกนักจัดรายการวิทยุหรือเขาเรียกกัน nickname ว่าดีเจนั่นแหละครับนะแต่บางท่านก็แซวกันเหลือเกินบอกว่า เจ ดี เจ ดี ฮะก็มากันเยอะแยะมากมายหลายๆหน้าตานะฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันใช่ไหมเคยได้ยินฟังแต่เสียงแต่ตรงนี้ดีเดย์ทีวีดีเดย์วาไรตี้ดีเจปุ๊สุรสิทธิ์ก็ได้เห็นหน้าค่าตากันนะฮะก็มีพี่น้องเหล่าบรรดาสื่อมวลชนมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อของวิทยุนะฮะ เอฟ เอ็ม ในจังหวัดลพบุรีบ้านเราแล้วก็สื่อโทรทัศน์นะครับในเรื่องราวของเคเบิลจังหวัดลพบุรีนะฮะหรือว่าจะเป็นส่วนกลางนะครับหรือว่าจะเป็นพี่น้องชาว นักหนังสือพิมพ์ทั้งหลายก็มาครบกันเลยทีเดียวนะฮะก็บอกว่าโหวตกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะโหวตให้ใครอยากจะให้ใครเป็นประธานชมรมนะฮะผลสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็ได้แต่งตั้งนะฮะสื่อผู้อาวุโสผู้ที่ผู้ที่คร่ำวอดในวงการสื่อของบ้านเราก็ไม่มีใครอื่นนะฮะก็ไม่อื่นไกลนั่นคืออาจารย์วันชัยสิงหาวาระนักจัดรายการชื่อดังก็ว่าได้หรือจะเป็นสื่อที่บอกว่าในเรื่องราวตรงนี้นะฮะเป็นผู้นำร่องมาก็ว่าได้นะครับแล้วก็โหวตให้นะอาจารย์วันชัยสิงหาวาระนั่นแหละเป็นประธานชมรมสื่อดีกว่านะครับเพราะว่าคุณวันชัยสิงหาวาระนี้นะฮะได้เอ่อได้หลากหลายภาษาซะเหลือเกินนะฮะยกเว้นที่จะเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวนะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีเยอรมันนะครับพาชาวต่างชาติมาด้วยไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์มาเฟดนะฮะชาวเยอรมัน Deutsch นั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะฮะก็จะมีรีสอร์ท นารายฮิลเร็วๆนี้นะฮะก็มาด้วยอีกหนึ่งท่านเป็นชาวออสเตรเลียนะครับนี่ก็เป็น มาคุ้นกันนะฮะก็ได้ speak กันเลยนะฮะอย่างคุณสุภสิทธิ์นะฮะดีเจสุภสิทธิ์อนันตสาลาก็บอกว่าได้แล้วนะฮะโอ้โหว่าวันนี้คุ้มเสียเหลือเกินบอกว่าได้สี่คำรวดเลยนะฮะนั่นก็คือ yes no okay thank you นะบอกว่าอย่างนั้นนะครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ ก็มีการเปิดตัวสมาชิกกันและก็รองประธานนะฮะหรือจะเป็นเลขานะครับก็ เสร็จสรรพเรียบร้อยคุณวันชัยสิงหาวาระก็ได้แจ้งทางทีมของดีเจปุ๊สุรสิทธิ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างไรก็จะมีการประชุมอีกสักเดือนละหนึ่งครั้งลงมติเป็นเอกฉันท์กันนะฮะเพราะว่าอาจจะไม่ จะไม่ให้หลงลืมกันเลยว่างั้นเถอะนะฮะถ้าเกิดว่าสองเดือนหรือว่าสามเดือนครั้งเนี่ยลืมกันแน่นอนและภาษาก็จะไม่ได้อะไรกันเลยนะครับถ้าเกิดใครจะเพิ่มเติมอย่างไรก็ โทรศัพท์พูดคุยกับคุณวันชัยสิงหาวาระได้เลยในเรื่องของการเกี่ยวกับภาษาที่จะสื่อสารกับชาวต่างชาติเขานะฮะนี่ก็คือเรื่องราวนะฮะจุดประสงค์ที่แท้จริงของเราชาวสื่อจังหวัดลพบุรีเนี่ยฮะที่รวมตัวกันนะฮะเขาเป็นภาษาเราก็จะต้องเป็นภาษาอีกด้วยนะฮะอย่างไรน้องๆนักเรียนนะฮะที่ได้ดูได้ชมรายการนี้อยู่นะฮะก็หมั่นฝึกกันเข้าไว้นะฮะหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจอะไรพวกนี้นะฮะก็เป็นกันหมดเลยนะฮะจะได้สื่อสารกับชาวบ้านชาวช่องเขาได้นะฮะในอีกไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปีปีนี้ปีห้าหกแล้วนะฮะก็ประมาณอีกปีห้าแปดชัวร์แน่นอนนะฮะก็คือจะหลากหลายชาวต่างชาติก็จะเข้าสู่บ้านเราบ้านเราก็จะไปต่างชาตินะฮะก็โดยการที่จะต้องแลกเปลี่ยนภาษากันดีเดย์วาไรตี้นะฮะภูมิใจนำเสนอวันนี้นะฮะขอให้มีความสุขกันมากๆกับบรรยากาศของสื่อสู่อาเซียนนะฮะอย่างไรก็ดีเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับผม
ปิดตัวค่ะค่ะ ก็จะมีนะคะ หัวหน้าสถานีของเรานะคะคือ ผู้พันการเนาะเรียกแต่ผู้พันการ บัวบานใช่ไหมคน คือไม่ค่อยได้อยู่สถานี รู้แต่ แล้วก็ อ่าพี่แจ๊สอยู่พันนีสดงาม อันนี้คือ พี่สะอาดสามีพี่แจ๊สเจ้าของฟาร์มหมู และนี่ก็ คุณชา แฟนของสาวสุ มีใครอีกไหมคะที่หลง ไม่มีเนาะอ่ะหมดแล้วค่ะแค่นี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ ที่ ไม่ไม่ไม่พูดเท่าไหร่ละฮะ อ่า <laughs> อ้าว That you be award at dinner.
Okay, good evening, everybody. Um, I'd just like to thank uh, Wanchai for inviting us along to uh, your lovely little uh, entertainment event here. And um, uh, with the program he has here, I think it's a very good idea, a very good idea for Thailand, and a very good idea for a lot of people. And I and I um, I'd like to get behind him every way I can. Uh, any way I can help, I can make. I, I will do. Bit tight, um, but it's uh, this is why I'm thinking about the English thing. I think it's a very good idea.
And we can also use my resort uh, for events if we have meetings or whatever.
นะฮะมีความก้าวหน้าในเรื่องของอาเซียนนะครับ แล้วก็ การจัด สังสรรค์หรืออะไรต่ออะไรนะครับ ก็เป็นการที่ดีที่ได้แลกเปลี่ยน ในแนวความคิดของการ ทั้ง วิทยุหนังสือพิมพ์นะครับของลพบุรีเราจะได้เจริญก้าวหน้า นะฮะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันเป็นส่วนมากนะครับ ส่วนความคิดเห็นผมก็คงจะไม่มีความคิดเห็นอะไร มากไปกว่านี้นะครับ ก็ ยินดีรับเป็นที่ปรึกษาแต่ว่าปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับ ถ้ามีปัญหาหรืออะไรที่ว่า ผมตอนนี้เกษียณแล้วนะครับ ก็เวลาว่างเยอะนะครับ ก็ ยินดีเป็นที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องเท่าที่ผมทำได้นะครับ